ด้วยพลังใจ
สนับสนุนโดย Herb Plus สำหรับผู้สูงวัย และน้องใหม่ล่าสุด ชนะ Plus สำหรับฟื้นฟูแบบเร่งด่วน
ธรรมทานดีอย่างไร ดีมาก เพราะเป็นยอดของการให้ทานทั้งปวง ดังบาลีคำสอน ตอนที่ว่า สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะดีกว่า การให้สิ่งอื่นทั้งปวง
กลับเข้าสู่รายการของเรานะครับวันนี้ตรงกับวันพุธคุณผู้ชมจะได้พบกับท่านอาจารย์วิเชียร อยู่เกตุท่านนั่งอยู่กับผมในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ พบกับท่านอาจารย์เป็นประจำนะครับทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีหลังจากที่เราหยุด พักผ่อนกันไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เรียกได้ว่า คุณผู้ชมหลายๆท่าน
ครับ
หยุดพักผ่อนบางท่านก็เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาเดิมนะครับ <laughs> เพื่อไป รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบางท่านก็
บางคน ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับอยู่กรุงเทพพักผ่อน
ไม่ได้กลับ ไม่ใช่อยู่กลางถนน
<laughs> ทำไมล่ะอ๋อ
ตาย ตายไม่ได้กลับเนื่องจากความประมาทดื่มเหล้าหลับใน
ฮะ สถิติอาจารย์ในช่วงที่อาจารย์ว่าไว้
ใกล้เคียง เป็นยังไงออกมา
ใกล้เคียง
ผิดนิดหน่อย
300 กว่าศพ
ใช่แต่ยังไม่รวมนะยังไม่รวมทั้งหมดนะครับ
ครับ นะฮะ
ก็ตกประมาณ 300-400 คนก็ตามที่คาดการไว้ว่าใกล้เคียง
ครับ
ถ้าอีกจริงๆต้องแถมที่หน่อยที่อาเจกหน่อย
ฮะหายไปประมาณ
ซึ่งไม่ 60 คน
60 คน
40 คน
นะฮะหายไป 60 <laughs> ก็ถือว่า
เดี๋ยวต้องไปตามหาให้ครบ นี่ถ้า การคาดการณ์ใกล้เคียงความตายนะ
ครับ อือฮึ
ก็ถือว่า เราใช้จิตก็ใกล้เคียงอยู่
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างเช่นสึนามิเราพูดไว้เมื่อต้นปี
ครับ
มันก็เกิดที่อาเจกใช่ไหมดีว่ามันไม่มาภูเก็ตนะ
อืม ครับ
ไม่งั้นก็คงจะเสียหายอีกเยอะนะครับ
ฮะแต่ก็ ตื่นตระหนกกันไปพอสมควรอาจารย์
เมื่อเช้าก็ที่ชิลีต่ออีกนะครับ
ฮะ
6.9 เหมือนกัน
อืม
นะครับตอนนี้รอบไปล้อมไปล้อมมาแล้วแนวเลื่อนตอนนี้น่ากลัวมากนะครับแนวก็ต้องอย่าประมาทเรื่องของ
ครับ
ธรณีพิบัตินะก็ยังมีอยู่นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนิดนึงโดยเฉพาะสงกรานต์นี่ผ่านไปแล้วก็จริงก็เสียหายไปประมาณสัก
ครับ
400-500 ศพ
อืม
นี่ยังไม่เป็นทางการนะ
ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดในสถิติที่
ต้อง หลังจากนี้ไป
เดี๋ยวก็จะประเมินทั้งหมด
ให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อน
นะครับ ใช่
นะฮะเพราะว่าอุบัติเหตุถือว่าเกิดขึ้นเยอะพอสมควรมีเพียงแค่4จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
มาก
นะฮะ มีเพียงแค่4จังหวัดเท่านั้นนอกนั้น
ก็
มีผู้เสียชีวิตหมดเลย
เสียหายไปนะ
นะครับ
ก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมะนะน้องทีก
ครับ
็เป็นคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ว่าการเกิดขึ้นแล้วก็คือเรื่องอุบัติเหตุนี่มันถือว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของอย่างดวงชะตาไม่เกี่ยวนะเป็นเรื่องของความประมาทมากกว่าเพราะนั้นก็คือการหลับในระยะทางแล้วก็อากาศที่แย่มากอาจารย์ไป
ครับ ฮะ ครับ ครับ อืม
อยู่กับคนเย้านะคนเย้าที่เรียกว่ายูเมียนไปอยู่กับพวกกลุ่มคุณกนิกาบ้างอะไรก็ชื่อไทยนะแต่เขาจะมีชื่อของเขา
อืม ครับ อืม ฮะ
ก็ต้องขอบคุณพวกยูเมียนทุกท่านเลยนะครับประมาณสักเกือบ200กว่าคน
ครับ ชมอยู่นะฮะ
ชมอยู่
ครับอืม
ก็ขอบคุณที่เลี้ยงอาหารแล้วก็ผูก
ดูแลต้อนรับอาจารย์
ใบทรงใบสีให้สู่ขวัญให้เป็นภาษายูเมียนทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับถ้าเขาไม่ให้เรียกเย้า
อืม
ให้เรียกพวกเขาว่ายูเมียน
ยูเมียน
เราก็ไปแต่งชุดมาด้วยนะ
มันเป็นรากศัพท์มาจากไหนฮะอาจารย์
เป็นคำสุภาพเหมือนเราเรียกอีก้อเขาก็ไม่ชอบ
อืม อ่า อ่า
ต้องเรียกว่าเขาว่าพวกเขาอาคาถ้าไปเรียกเขาอีก้อก็เหมือนไปจิกกระบาลอ่ะเหมือนเรียกคนจีนว่าคน
อ๋อไปเรียกจิกเขา
เรียกคนจีนว่าคนเจ๊ก
อ๋ออ๋อ
เขาก็จะไม่ชอบ
เอาไม่ชอบ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียกเขาให้ถูกเหมือนกัน
อืม
ก็ไปอยู่กับพวกเขาหลายวันเหมือนกันแล้วก็เดินทางต่อไปแม่ฮ่องสอน
ครับ อืม
ไปหาพวกดาบองค์ดาบออสก็ไปสอนธรรมะแล้วก็
ครับ
ต้องอนุโมทนาบุญให้กับญาติโยมด้วยเพราะว่าได้ไปบวชพระบวชเณรภาคฤดูร้อนเป็นพุทธบุตรโครงการพุทธบุตร
อืม ครับ อาจารย์ไปร่วมเป็นเจ้าภาพ
58ก็ใช้จ่ายไปประมาณเกือบแสนบาทอะไรแสนบาทตีว่าทั้งทำบุญที่เชียงรายด้วยอะไรด้วยก็ประมาณ
อืม ครับ
120,000 บาท
ครับ
ก็ทำบุญหลายวัดแล้วก็ไปบวชพระเณรทั้งหมด56
อืม
องค์
56 องค์
50 องค์เป็นเจ้าภาพไว้อธิษฐานจิตไว้ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมว่า
อืม ครับ ฮะ
ปีนี้จะขอบวชเณรสัก50 รูป
ครับ
เป็นวัดที่ปางหมูท่านพระอาจารย์อ้อท่านก็บอกข่าวมาเราก็ไป
อืมไปร่วม
ถวายปัจจัยใช่
ครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับไป เที่ยวหยุดพักผ่อนที่ไหนกันมาบ้างนะครับส่ง SMS เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับที่ 4642787 หรืออีกสักครู่หนึ่งครับเราจะเปิดรับสายให้คุณผู้ชมได้โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราสดๆในรายการนะครับหลังจากที่หยุดยาวกันไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์คุณไปทำอะไรที่ไหนกันมาบ้างและเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆเล่าสู่กันฟัง
ครับ ครับก็
อย่างที่กรุงเทพนะฮะข่าวเพิ่งจะออกวันนี้ก็
มีอะไรมา
ขับรถเรียกได้ว่าฝ่าไฟแดง
อือฮึ
แล้วก็เกิด เฉียวชนกันเข้ามีผู้เสียชีวิตแล้วก็หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นคุณแม่อุ้มท้อง
โอ้
3 เดือนเสียชีวิตคาที่เลย
เท่ากับเสียสองต่อสองเด้ง
ฮะ
อันนี้ก็ถือว่าสองต่อ
นี่ฮะด้วยความประมาทเพราะเห็นว่า ช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนอาจจะไม่มีรถ
ครับ เราอย่างนี้ดีกว่าน้องทีในช่วงสงกรานต์เราก็มาพูดเรื่องการเสริมบุญกันดีกว่าเสริมบุญเพิ่มบารมีกันดีเนาะอย่างน้อยอย่างของอาจารย์เนี่ยตั้งไว้15ข้อ
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าใครสงสัยก็เข้าไปในเว็บไซต์ของอโรคยาหรือว่าของวิเชียรยูเกตตอนนี้
อืม ฮะ ทำอะไรกันบ้างดีอืม
ใช่ไม่เรากลั่นกรองแล้วว่าถ้า 15อันเนี่ยอยู่
ครับ อือฮึ
เรามีวิธีการ
ทำตามนี้
ทำตามนี้ไม่ต้องเข้าคอร์สละไม่ต้องละเอาเข้า15ข้อเนี่ยตอนนี้เรามีแต่เราให้ไว้เมื่อวันศุกร์ก่อนนู้น14ข้อกับลูกศิษย์เราประมาณสัก10,000
อืม อืม อะฮะ
กว่าคน
ครับ
นะแต่ผลปรากฏว่าไงไหมเราขาดไว้ข้อหนึ่ง
ฮะ
ก็ไปนั่งสมาธิที่เชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนได้มาอีกข้อตอนนี้ครบ15ข้อถ้าใครอยากรู้ว่า
อืม ครับ อืม ครับ อา
15ข้อมีอะไรบ้างก็มา
เข้าไปดูที่เว็บไซต์
เว็บไซต์ก็จะมีปล่อยปงปล่อยปลามีวิธีการเยอะแยะมากมายนะครับเสริมบุญบารมี
อะฮะ อือฮึๆ เอาว่าถ้าคุณทำตาม15อย่าง15ข้อเนี้ย
นะครับ มั่นใจว่า1ปี
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเปลี่ยนแต่ว่านิสัยต้องเปลี่ยนด้วยนะ
แน่นอน อืม
เปลี่ยนนิสัยก่อนเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งที่มันคุ้นเคยก่อนกายกรรม3อะไรมันอะไรกรรม4อะไรพวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้หมดก่อนนะครับคือเราค่อยๆเปลี่ยนเรื่องของคือไม่ประมาทในศีลไม่ศีลประมาทไม่ประมาทไม่สุปินวาทไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้ออะไรต่างๆพวกนี้ในเรื่องของเรื่องของอกุศลกรรมบทเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยนะ
ครับ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนตรงนั้นมัวแต่มาเปลี่ยนเสริมบุญเสริมบุญเสริมบุญกันอย่างเดียวไปนั่งวิปัสสนาไปปล่อยปลามันไม่มีทางสำเร็จหรอกไม่มีทางสำเร็จ
อืม อืม อืมอืม ครับ คือถ้าอยู่ในสถานที่บังคับ
ครับ
ทำได้
เขาเรียกสัพยะ
พอออกนอกสถานที่
พอที่สัพยะมันทำได้ <laughs> อยู่ในวัด
<laughs> อืมเงียบสงบ
อยู่ในอะไรเงี้ยได้แต่พอออกมาปั๊บยังไม่ทันจะขึ้นรถระด่าผัวก็แล้ว
อืม อืม
นะครับจ้วงกันตรงนั้นเลยจับกันตรงนั้นเลยหมายถึงส่อเสียดเพ้อเจ้อกล่าวคำมันหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าศีลที่ทำมาก็ไม่ได้ผลก็ถือว่าเป็นศีลประมาทไปก็คือความเป็นรูปคลำศีลเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ประมาทลงลึกไม่หมายถึงว่าไม่ได้ทำลงลึกไป
อา อืม ครับ ครับ
ซึ่งอาจารย์เองเนี่ยเรามามองดูนะน้องทีมันต้องหาสูตรอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ครับ อืม
ต้องหาสูตรน้องทีเคยคิดไหม
ครับ
นะท่านผู้ชมก็คงคิดเหมือนเรานะว่าจะทำยังไงเนาะ1ให้รวย2ให้มีสุขภาพแข็งแรง 3ทำไงให้มั่นคง 4ทำไงให้หนีทุกข์
อืม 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 อืม
เนี่ยเราไม่อยากเจอทุกข์แต่เราก็ต้องเจอแล้วเราก็ไม่อยากจนแต่เราก็ต้องจนผมว่ามันต้องมีอาจารย์วิเชียรว่าต้องมีสูตรแน่ๆเลยแต่สูตรนี้เราลองคิดดูอาจารย์ลองคิดมา15ข้อ
ครับ อืม ครับ อืม
15ข้อลองเอาไปยื้อเล่นกับเจ้ากรรมนายเวรดูหน่อย
ยังไงครับอาจารย์
อ้าวหมายถึงว่าเป็นลูกหนี้ชั้นดีไงเป็นลูกหนี้ชั้นดีกับเจ้ากรรมนายเวร15ข้ออาจารย์โพสต์ไว้ในเว็บแล้วตอนนี้นะครับแล้วลองเอาไปทำกันดู
อา ครับ ครับ
ถ้ามันหมดหนี้แล้วเราก็ยังโดนวิบากกรรมอีกเราก็ยอมมาแล้วยอม
อ้าวหลายๆคนอยากเข้าไปดูเว็บไซต์อาจารย์ครับ
ก็ www ก็คือวิเชียรยูเกต .com หรือไม่ก็อโลคยา
ครับ อืม
เนี่ยก็เข้าไปพอพิมพ์คำว่าอโลคยาหรือพิมพ์คำว่าวิเชียรก็ไปก็เจอแต่เรื่องร้ายๆก่อนนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นบทความตั้งแต่ปี 50 หลายคนเอาบทความของอาจารย์มาเนี่ยตั้งแต่ปี
อา
50นะยังมันกล่าวถึงไม่หายในเรื่องความ
05หรือ50เนี่ยนะ05 50
50 เรื่องมันเกิดตั้งแต่ปี 13 14 15 16 แต่ว่ามาส่งผลในปีนี้ก็คือตั้งแต่เราออกจากรายการจันทร์พันดาวรายการวูดดี้เกิดมาคุยรายการคุณมดดำมันก็ต่อมาเรื่อยตอนนี้ไอ้ที่เขาโพสต์เว็บไว้มันตั้งแต่ปี
ครับ
50 50 51 52 นี่มันปี
อืม
55 คนก็ยังเอามาเป็นวิเชียรอยู่นั่น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไง15 ขั้นตอน
อืม
ในฐานะผมเป็นนักบริหารบุญคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต่อสู้กับเจ้ากรรมนายเวรมาตลอดเกือบทั้งชีวิตเลยด้วยวัย50 กว่าปีเนี่ย 55 ปีเนี่ยน้องที่ผมมั่นใจว่า15
ครับ
ข้อนี้อยู่
อืม
15 ข้อนี้อยู่ถ้าใครเข้าเว็บตอนนี้ทันส่งมาหน่อย
ครับ
นะส่งมา
ถ้าคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอ
ถ้าใครอยู่ที่บ้าน ถ้าสามารถอยู่ที่บ้านตอนนี้สามารถลิงก์เข้ามาในเว็บได้แล้วพบว่า 15 ข้อมีอะไร
อืม ก็ได้ อา
ช่วย SMS มาส่งบอกน้องทีหน่อย
ครับว่าดูแล้ว
ผมมั่นใจ
อืม
อาจารย์วิเชียรมั่นใจ 1,000,000% ว่า
ฮะ
หยุดนะหยุดเจ้ากรรมนายเวรอย่างกับ ABS อะ
ครับ
เอาอยู่
อืม
นอกจากว่าโอ้โหเราเคยทำไอ้พวกหนักๆมาเลยนะเป็นคารุกรรมอ่ะหมายถึงฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงทำให้พระเจ้าห่อเลือด
อืม ครับ
อันนี้หรือทำให้สงฆ์แตกแยกเกินกว่า2รูปอันนี้ก็ถือว่ามันก็หนักไปแล้ว
อืม
ในกลุ่มปาราชิกอ่ะ
ครับ
ปาราชิก4อ่ะถ้าใครทำปาราชิก4มานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องมาคุยกันแต่ถ้าเกิดไม่ถึงปาราชิก4อาจารย์ว่าอยู
อืม ครับ อืม่
อ่ะ15 ข้อเนี่ยมั่นใจ 1,000,000% เลยว่าแม้กระทั่งใครว่าจะต้องตกต่ำจะต้องเป็นยาจกจะต้องคราวนี้ถึงตายแน่หรือคราวนี้ต้องสิ้นเนื้อประดาตัว
อืม
รวมถึงวิบากกรรมที่จะต้องมาถาโถมเอาถ้าว่าลูกติดยาเสพติดมั่วเพศก่อนวัยไร้คุณธรรมตัวเองก็เจ๊งวิบัติหายนะนะถ้ามั่นใจว่าทำ15 ข้อนี้ได้ตลอด1 ปีปีหน้าเอาว่าวิบากกรรมเบา
ครับ
มั่นใจครับอันนี้
อืมนะฮะลองเข้าไปดูนะครับถ้าดูแล้ว SMS บอกเรานิดหนึ่งว่าเป็นยังไง
ก็ไม่เสียตังค์อะไรนี่ไม่ทำก็ไม่เสียตังค์
ฮะ
แต่ถ้าทำก็เสียตังค์เยอะเหมือนกันนะแต่เสียตังค์นี่หมายถึงว่าผลนั้นมันปรากฏกับตนเอง
<laughs> อืม
ผลเนี่ยเราอยากให้ช่วงสงกรานต์นะน้องทีนะปีนี้เป็นปีใหม่ไทยเนี่ยเราอยากให้เปลี่ยนเพราะอะไรไหมถ้าไม่เปลี่ยนจะเจอวิบากกรรมเยอะหนึ่งอากาศเปลี่ยน
ครับ ครับ อืม ครับ
อากาศร้อนแน่นอนเราจะเห็นไหมตอนนี้ขึ้น42 องศาแล้ว
ฮะ อืม ที่อาจารย์บอก
วิกฤตของโลกเปลี่ยน
ร้อนมากครับตอนนี้
43 อาจารย์ไปภาคเหนือมาเนี่ย43 องศาซึ่งมนุษย์ไทยคนไทยเราคุ้นเคยแค่42 แต่ตอนนี้ขึ้น
อื้อฮือ ครับ ครับ
43
เครื่องปรับอากาศนี่เอาไม่อยู่นะฮะปกตินี่เปิดฮะ
แล้วก็อาหารปนเปื้อนมากมีเชื้อราอะไรต่างมากมายเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรากินอะไรปุ๊บท้องเสียดื่มอะไรปุ๊บท้องเสีย
อืม
อากาศมันเปลี่ยนทำให้พวกจุลินทรีย์แบคทีเรียหรือยีสต์อะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วค่อนข้างจะก้าวร้าวด้วยนะ
ครับ
ค่อนข้างหมายถึงเมื่อก่อนเราท้องเสียก็
อืม
ยี่ห้อนึง
อืม
ใส่เข้าไป โลมาติ้วหายแล้วเดี๋ยวนี้มัน10
อืม
ติ้วยังไม่หาย <laughs> เนี่ยพฤติกรรมของแบคทีเรียก็เปลี่ยน
<laughs> ครับ
เชื้อราก็เปลี่ยน
ฮะ
ไรอากาศก็เปลี่ยนนะฝุ่นอากาศก็เปลี่ยนหมดเลยแล้วก็แสงแดดรังสี UVA รังสี UVB นะเมื่อก่อน UVB แค่อุ่นๆ
โอ้ครับใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ UVA
ครับ
เนี่ยหมายถึงว่ามันทำให้เบิร์นได้เนี่ยก็คือ
ครับ
UVB นะแค่อุ่นๆ
ครับ ครับ
และ UVA ก็คือแค่ทำให้ร้อนเผาๆ
ครับ
ปัจจุบัน รังสี UVB เนี่ยทำให้ไหม้ไป
ครับ
<laughs> มันไม่อุ่นแล้วนะมันไหม้แล้วก็เป็นกระไปเลยนะ
ฮะใช่ร้อนมากอาจารย์ ร้อนมากขนาดเมื่อล่าสุดที่ไป
ครับ
ช่วงหยุดพักนี่ผมไปรับงานอิเวนต์มานะฮะแล้วก็อยู่ริมทะเลนี่แทนที่อากาศจะเย็นเจอแสงจากไฟแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์โอ้โฮร้อนมาก
ครับ นั่นนะเห็นบางคนที่ไปพัทยากันเห็นไหมอย่างเมื่อคืนแต่อย่างเมื่อคืนไม่ไหวเมื่อคืนมันก็ร้อนจัดไปหน่อยเมื่อคืน
ฮะ ครับ
ได้ดูเปล่าล่ะ
ที่ไหนฮะอาจารย์
อ้าวอะไรปอประมุข บัวขาวปอประมุขกันไปแล้ว นะในกีฬามวยไทยมันมีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีธุรกิจธุรกรรมเข้าไปเกี่ยวข้องนะต่อยไปร้องไห้ร้องห่มไปขนาดชนะนะ
ครับ ฮะ
เนี่ยไทยไฟท์เมื่อคืนนี้ที่พัทยา
อืม ครับ
ก็ดูก็เกิดเนี่ยเห็นไหมปัจจุบันเนี่ยคนไทยเปลี่ยนมากเลยเอาเปรียบเห็นแก่ตัวงี่เง่าโวยวายคดโกงเจ้าเล่ห์โกหกแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งก็อยากจะให้ไอ้พวกกูรูทั้งหลายเนี่ยช่วยมาสะเดาะเคราะห์ให้หน่อยนะคะช่วยนั่งวิปัสสนาให้หน่อยนะคะช่วยนู่นช่วยนี่ไอ้กูรูมันจะมีกี่คนเมืองไทยอ่ะ
อืม อืม อา อืม อืม อืม
เมืองไทยอ่ะเต็มที่เลยอาจารย์ว่าไปถึง100 คนอ่ะแต่คนไทย68
ครับ
ล้านคนทุก
อืม
ไอ้กูรูทั้งหลายที่ตั้งตัวเนี่ยอ่ะก็ประมาณ100 กว่าคน100 กว่าคนนอกนั้นก็จะเป็นพวกหมอดูยิปซีอะไรพวกนี้ไปนะครับที่กูรูในเรื่องธรรมะอาจารย์ว่าไม่ถึง100 ไม่ถึง100 เพราะนั้นไม่ถึง100อัตราส่วนมัน68
ครับ ครับ
ล้าน
ครับ
กับกูรูมี100 คนจับกูรูมารวมที่เดียวกันเลย
ครับ
ก็ยังช่วยไม่ทันเลยใช่ไหมแล้วกูรูเดี๋ยวนี้ก็
ครับ
ง่อมไปบ้างอะไรไปบ้างตามสภาพ
<laughs>
อย่างอาจารย์วิเชียรเนี่ยโอ้หน้ายิ้มเลยนะเวลาออกทีวีแต่ใต้โต๊ะนะอ่อยกูจะตาย
ครับ <chuckles>
นะข้างบนนี่ยิ้มเลยเพราะว่าต้องยิ้มกับกล้องกับเขาเนี่ยท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ลูกศิษย์ลูกหาชมอยู่ก็ต้อง
ครับ อืม ครับ
มีความสุข
ครับ
แต่ใต้โต๊ะกูปวดขากูจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูจะตายอยู่แล้วกูจะเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีเนี่ยก็เราก็ป่วยเหมือนกันนะครับอย่างวันนี้มีคนหนึ่ง
<chuckles> ครับ อืม ครับ
โทรมาอาจารย์คะต้องช่วยดิฉันนะคะฉันให้เรื่องราวของอาจารย์ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้ฉันมาเข้าคอร์สอาจารย์ต้องช่วยให้ได้นะคะโอ้โหสายตุ้ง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 เป็นปืนกลเลยและเรากำลังปวดขาและปวดมาแล้ว2
อืม อา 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 อา
เดือนยังหาสาเหตุไม่เจอเลยตอนนี้ไปพบหมอมาแล้ว8 รายเนี่ย
อืม อืมอืม
ยังไม่เจอเลยขนาดหมอพยายมจนนี่ตรงกระทั่งเราจะเป็นหมอผีเองจนกระทั่งเราจะเป็นผีเองแล้วนะ
อืม อืม
ยังหาเหตุไม่เจอเลยเราก็ปวดอยู่นะโอ้ยายคนนี้ก็สายตุ้ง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 เลย อาจารย์ต้องช่วยดิครับนะเราก็เลยบอกกูก็ยังไม่ไหวแล้วกูยังปวดขาอยู่นี่หอยหลอดเมื่อเช้าก็เลยพูดอย่างนั้นเลยจบข่าวเลยบอกโอ้โหเนี่ยความเห็นแก่ตัวอากาศก็ร้อนจิตก็ร้อนวิปริตผิดประเภทไป
อืมอืม ครับ
เนี่ยก็เจอปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่างเดียวเลยจากนี้1ต้องใจเย็น2ต้องสุขุม3ต้องบริหารบุญให้ดี
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องบุญกิริยาวัตถุ10ประการก็ดีศีลทานภาวนาทานศีลภาวนาอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ทานศีลภาวนาแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ใช้ปัญญา ต้องทานยาไม่ต่ำกว่า3 เม็ดน้องที ยาธรรมะ
อา
ยาธรรมะเนี่ย
อืม
ศีลมีสมาธิมีต้องอาศัยปัญญา
อืม
และพออาศัยปัญญาเสร็จนะยังต้องอาศัยความรอบรู้มากกว่าปัญญาอีกนะ
อืม
คือความเชี่ยวชาญ
ครับ
ปัจจุบันเมื่อก่อนนี้มีศีลหน่อยสมาธิมีปัญญาหน่อยหากินได้แล้ว
อืม
ปัจจุบันนี้ต้องมีวสีนะวสีเข้าไปอีกเม็ดหนึ่ง
อืม
วสีที่แปลว่าความชำนาญ
ครับ
เหมือนน้องทีอ่านรายการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืม
มันเกิดวสี
ครับ
ถ้าลองให้คนมาเอาประกาศใหม่มาอ่านอีกน้องทีต้องก้มมองไหม
อืม
ก็มอง
ครับ
รายการเนี่ยนะ
อืม
ทนก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีวสีจบนะครับ
ครับ
ยิ่งสังคมใหม่เนี่ยผมอยากให้เพิ่มวสีเข้าไปต้องกินยา4เม็ด
อืม
ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็
ปัญญา วสี
วสี
อืม
คือความชำนาญในอาชีพ
อืม
ถึงจะรอดถ้าไม่งั้นไม่มีทางให้ร้อยกูรู
อืม
ให้ร้อยอาจารย์วิเชียรเนี่ย
อืม
บวกอาจารย์บวกปู่อาจารย์วิเชียรบวกคุณพ่ออาจารย์วิเชียรบวกอาจารย์วิเชียร
อืม
บวกลูกๆอีก3คนมาช่วยก็ไม่มีทางยากเพราะว่าจากนี้ไปอาจารย์พยากรณ์ไว้เลยว่าตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไป
ครับ
เมืองไทยเกิดวิกฤต
อะไรฮะอาจารย์
ยาก ข้าวยากหมากแพงอากาศผิดประเภทเชื้อโรคกำเริบ
อืม
คนชั่วครองเมือง คนดีเกือกกลัวคนชั่ว
อืม
แล้วก็วิบากกรรมคนทั้งประเทศจะน้ำตานองหน้า
แล้วเดี๋ยวนี้ก็
จะต้องร้องไห้พร้อมกัน
มีการ
แล้ววันที่17อย่าลืมที่เคยพูดกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ฮะ
17 กรกฎาคมปี 2555 คนไทยอาจจะร้องไห้ทั้งประเทศ
อืม
และสูญเสีย
อืม
บางเรื่อง
อืม
ทั้งประเทศ
ปี55ใช่ไหมอาจารย์
วันที่17ไงอาจารย์พูดไว้ตั้งแต่ปี 54ไง
อืม ครับ
ว่าวันที่17 กรกฎาคมปี 2555 ให้จับตาดูให้ดีว่า
อืม
จะเกิดกาลโยคไหม
อืม
ถ้าเกิดกาลโยคอาจจะเกิดปฏิวัติอาจจะเกิดเรื่องราวบ้านเมืองพกผันอาจจะเจอคนประเภทฮุบแผ่นดินไปเลย
อืม
หรือไม่ก็คนชั่วครองเมือง
อืมอันนี้ผมจำผิดนะเนี่ยผมไปจำเป็นปี57
17 กรกฎาคมปี 55 มันถึงแล้ว
55 อืม
มันถึงเวลาของวิกฤตชะตาโลกไหมไม่ใช่ของประเทศไทย
ครับแล้วถ้าพ้นล่ะอาจารย์
ถ้าพ้นไปแล้วพ้น
พ้นเลยรอด
พ้นไปแล้วพ้น
ไม่เกิดวิกฤตอะไรที่ส่งผล
ไม่เกิด ปฏิวัติไม่เกิดแย่งแผ่นดินเขาไม่เกิดโศกนาฏกรรมคนไทยไหลหลงไปในลัทธิคอมมิวนิสต์
อืม อืม อืม
จันพยากรณ์ไว้เลยนะว่าคอมมิวนิสต์ยังมีอยู่
อืม
อาจารย์ไม่ได้เล่นการเมืองเพราะอาจารย์
อืม
ไม่ขาวไม่ดำไม่เหลืองไม่แดงไม่เขียวกับใครทั้งนั้นเราเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าองค์เลย
อืม ยังอยู่แต่ไม่ได้
ยังอยู่ครับแลกลับมาครับ
ออกมาให้เห็น อืม
จะกลับ มาครองเมืองอีก
เดี๋ยวนี้คนมีข่าวฆ่าตัวตายเยอะนะฮะอาจารย์
แล้วก็ฆ่าตัวตายแบบวิปริตผิดประเภทอย่างที่เราเคยพูดกันเมื่อในรายการ
โดดตึก ผูกคอตาย
ต้องพิสดารมากกว่านั้นอีกต่อไปต้องพิสดารมากกว่านี้อีก
กินยา จะมีแรงกว่านั้นอีก
ใช่ครับแล้วคนจะขาดสติจะฆ่าคนแค่กระพริบตาเดียวอย่างนี้จะข้ามหันกัน
อืม
นะครับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยไม่ถึงขนาดเหลือผ้าน้อยห้อยหูแต่จากนี้จะพอพานเนี่ยรอเรือจะหายไป
อืม ครับ
จะเหลือแค่พอพานกับสระ
อืม
คือพระไว้
อืม
รอเรือจะหายจะพระพิงศาสนาไว้อย่างนั้นแหละพิงอิงในวัดนั่นแหละ
อืม อืม อืม
ไม่ไปไหนละอยู่ก็ไม่ทำกิจของสงฆ์ไม่ไปนู่นนี่ไม่ออกบิณฑบาตไม่รู้หันไปหันมาก็อยู่แต่ในวัดไม่ยอมบิณฑบาตวันสองวันไปบิณฑบาตโปรดญาติโยมทีหนึ่งฝนก็ไม่ตกแดดก็ไม่ร้อน
อืม
ก็ไม่ออกทั้งนั้นนะครับอาพาธก็ไม่อาพาธแต่ไม่บิณฑบาตไม่ได้สังฆโยนิโสจีวรังไม่ออกบิณฑบาต
อืม
พระจะไม่ทำหน้าที่พระ
อืม
ประชาชนจะไม่ทำหน้าที่ประชาชนและความข้าวยากหมากแพงนะ พืชผลจะเสียหาย 85%
โอ้โห
อาจารย์พยากรณ์ถ้าผิดวิเชียรอยู่เกตรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
เสียหาย
พืชผลเสียหาย 85% ปลูกแล้วจะไม่งอกปลูกแล้วจะไม่งามปลูกแล้วให้ปุ๋ยชั้นเลิศขนาดไหน
เพราะ สภาพดินฟ้าอากาศ
ให้ฝนฟ้าตกยังไงก็ไม่มีผล
อืม
นี่มันเป็นวิบากกรรมเพราะว่าไอ้พลังงาน bad atomic อะจิตที่มันชั่วจิตที่มันใหญ่จะโลภโมบโลภมากมันแผ่มันเป็น atomic เนี่ยมันตอนนี้มัน surrounding area คือมันทั่ว area หมดแล้ว
อืม
อนุภาคมันชนกันหมดแล้วลูก
ครับ
มันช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 นกันหมดเลยก็เหมือนอย่างเรามาห้องส่งไง OCM เราจะเห็นเลยไหมมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความซ่าตายง่วงเหงาเฮานอนหมดเรื่องพลังอะไรต่างปัญญาไม่มีเพราะว่าความ
ฮะ อืม
active มันหมดแหละ
ครับ
พลังงานในตึก OCM เรานี่ก็ยังเยอะเลยเป็น bad atomic เยอะมากนี่ถ้าเอาเครื่องจับพลังงานมาจะเห็นเลยเหนื่อยเฉื่อยชาร้อนอารมณ์หงุดหงิดเซ็งโคตรเซ็งไม่รู้จะทำไปทำเชี่ยอะไรอะไรไปเรื่อยอะไรทำไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็คือตอนนี้มันชีวิตพลังงาน
ร้อง ติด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  อืม
bad atomic มันเยอะ
ครับ
หมายถึงพลังงานทางลบนะ
อืม
คาดว่าในตึก OCM เราเนี่ยยังไม่ต่ำกว่า 65 ถึง 80% 80% เดินมาอาจารย์ต้องพุทโธพุทโธพุทโธเลยต้องแผ่เมตตาเลย
อืม อืม
ขอให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในตึก
อืม
OCM ทั้งหญิงและชายเนี่ยมีความขยันมีความจงรักภักดีต่อเจ้านาย
อืม มันดูหงอยหงอยเหงาเหงา
มัน
เศร้าเศร้าซึมซึมกัน
หมดสภาพอ่ะมันหมดสภาพเพราะเงินมันหมดไปแล้วมาก่อนสงกรานต์
<laughs> เออ
แล้วพอไปสงกรานต์หมดเงินหมดอีกต้องขอเงินพ่อแม่กลับบ้านอีกไม่เหลือเงินอยู่100
อ่า เออ
กว่าบาทจะไปทำอะไรแล้วนี่เพิ่งวันที่เท่าไหร่เอง
อืม อ่า อ่าฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะสิ้นเดือน
เมื่อไหร่สิ้นเดือน
ใส่จะสิ้นเดือนแล้วเงินมันหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห นับวันรอเลย
มันจะมีใจทำงานเนี่ยใช่ไหมแต่ละคนละคนนั่งโอ้เพราะนั้นคน
ฮะ พอถึงวันที่รอคอยไม่ออกอีก
แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวจะตรงเวลาอันนี้เป็นธุรกิจอย่างว่าแหละธุรกิจลายอารมณ์เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนะครับแต่เนี่ยตอนนี้คนไทยจะเป็นอย่างนี้ทั้งประเทศนะครับค้าไม่ได้ขายไม่ได้ของไม่ทันเช้าเดี๋ยวนี้ไปถามแม่อาจารย์ไปหาแม่ค้าขายข้าวแกงบอกว่าเมื่อก่อนบ่ายสองบ่ายสามใกล้จะหมดยังพอดีพอดีเดี๋ยวนี้น้องทีเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ครับ อืม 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 ฮะ
ทำเมื่อตอนตี 5 10 โมงเช้าบูด
เอ้า
เขาก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์วิเชียรคะดิฉันจะทำไงดีข้าจะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร
ไม่แบบนั้นเลยฮะ
บอกเมื่อก่อนนี้นะ4
อากาศร้อนจัด
โมงเย็น5 โมงเย็นเหลืออีกสัก 2-3 ถ้วยเคยบูดนะเกือบจะบูด
อืม
แต่ปัจจุบันบอกว่าทำเสร็จ10 โมงเช้าบูดแล้วยังไม่ใช้ทัพพีอันเดิมไม่ให้คนเปิดหม้อมากไม่อะไรมากเพราะหม้อข้าวแกงนี่ร้านข้าวแกงนี่ก็ยับเยินนะถ้าใครเป็นผู้หญิงอ่ะ อ้าวน้องทีว่ายับเยินไหมล่ะ
ทำไมอาจารย์
อ้าวตั้งไว้110 หม้อตั้งไว้สัก10 หม้อ
อ่า
คนมาถึงจอดรถ
ฮะ
อะไรขอเปิดหม้อเลยอ่ะ
<laughs>
อะไรขอเปิดหม้อแม่ค้าข้าวแกง
มีอะไรกินบ้าง
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่โดนเปิดหม้อทั้งวัน <laughs> หรือว่าไม่จริง
อืมมีอะไรกินบ้างเออ
แต่ไม่พูดเขามีอะไรเกี่ยวต้องทำอะไรก่อนเลย
เออ ฮะ
ต้องไปเปิดหม้อเขา
เปิดเออ
นั่นแม่ค้าข้าวแกงจะเดือดร้อนอยู่ตลอดต้องถูกเปิดหม้อ
<chuckles> อืม ครับ
ก็มาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์วิเชียร
อืม
มันบูดเร็วบอกไม่ใช่อากาศมันร้อนสองจุลินทรีย์มันเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม เออ
เป็นพฤติกรรมแล้วก็เชื้อโรคมันเยอะขึ้น
ครับ อือฮึ
นะครับก็ต้องเพิ่มความสะอาดขึ้น
ครับ
เนี่ยตอนนี้ต้องระวังคนบริโภคก็ต้องระวังนิดนึงจากนี้ไปเนี่ย
อืมอืม
โรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ความชั่วของคนความละโมบ
ครับ อืม
แล้วก็เห็นไหมล่ะรอบบ้านผ่านเมืองเราเนี่ยบ้านพี่เมืองน้องเราตอนนี้ก็มีกระแสนู่นมีกระแสนี่มีสงกรานต์พิเศษเยอะแยะนะเราไม่พูดถึงขนาด
ครับ อืม ครับ ครับครับ
เป็นผลการพิเศษกันแล้วกัน
ครับอืม
อันนี้ก็รอบบ้านผ่านเมือง
ฮะ
เนี่ยตอนนี้
ก็กระจายกันไปเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะลุกลามกันไปทั่วเหมือนกัน
แต่ปี57ต้องระวังอีก
ครับ
ปี57ระวังการค้าเสรี
อืม
ตรงนั้นคนไทยจะเสียเปรียบ 100% เลยอันนี้เราไม่ได้พูดนะรายการพลังใจทำให้
เอาจริงๆจริงๆฮะจริงๆนี่
ท้อถอยหรือเปล่าไม่รู้นะ เราแพ้แน่นอน
มันก็ ให้คุณผู้ชมได้วันนี้อาจจะถือว่าผสมผสานกันไป
ก็ปีใหม่อ่ะปีใหม่ไทยมันก็ต้องคิดแบบไทยๆ
ฮะ อืม
นะแพ้เพราะอะไรน้องที คนไทยไม่เก่งเรื่องภาษา
อืม
จีนกลางไม่ได้เลย
อืม
แต่จิ๋วก็ได้นิดหน่อยตาตึงอวยได้นิดหน่อยหอห่อแม่แม่น่ะตึงนั่งกากีนั่งหอห่อน่ะหยวนหยวนน่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็ได้แค่แต้จิ๋วตอนนี้พอแต้จิ๋วต่างประเทศเขาใช้แมนดารินหมดแล้วเขาใช้ภาษาจีนกลางหรือภาษาแมนดาริน
ครับ
และอีก10ปี57การค้าเสรีเป็นคนจีนเกือบทั้งหมดเลย
ครับ
สิงคโปร์นู่นนี่ 10ประเทศ
อืม อืม
คนจีนเสียเปรียบเรื่องภาษา
ครับ
ตาตึงอวยไม่ได้
อืม
ราคาก็แพงอยู่แล้วและ 2ก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้3ผลิตไม่เป็นเท่าไหร่
ครับ อืม
กำลังการผลิตไม่เป็นเท่าไหร่สู้ไม่ได้สู้ได้ประมาณ 10% ที่เหลือเขาผลิตเป็นขายเป็นค้าเป็นทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นปี57คนไทยจะเป็นขอทานเกือบครึ่งเมืองเลย
ครับ อืม
เพราะเนื่องจากความรู้ไม่มี
ครึ่งเมืองนี่คืออะไรครึ่งประเทศเหรออาจารย์
40% 50% เลยลูก 50%
อีก2 ปีเนี่ยนะ
ครับผม
ไม่ถึง2 ปีแล้วอาจารย์
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วลูกเขาจะใช้ประมาณเดือน
ปีครึ่ง
September
อืม
ประมาณ September เขาประกาศใช้ทั่ว10ประเทศใครจะผลิตที่ไหนใครจะขายยังไงใครอะไรก็ได้ของเราผลิตไปได้ขายมันบอกไม่ได้มาตรฐานแต่ของเขาผลิตมาแล้วขายได้หมดต่อไปประเทศญี่ปุ่นมีอาหารอะไรนะ
ครับ อืม อืม
ในญี่ปุ่นจะมีในเมืองไทยหมดเลย แต่เมืองไทยพอผลิตจะไปขายอะไรขายน้ำมันไพลเหรอน้ำมันไพลทาแผลสดเหรอ
อืม อืม
<laughs> อย่ามอง
ครับ
อย่างเงี้ยบาร์มอย่างเงี้ย
อีก2 ปีครึ่งเนี่ยนะอาจารย์
ครับผมแต่ของประเทศญี่ปุ่นมานี่หมดสิงคโปร์มานี่หมดจีนมานี่หมด
อืม
มาขายได้หมดเลย
เอาอย่างนี้ประชากรไทยเราก็
เต็มตัวดิลำบากแหละ
ไปเป็นลูกจ้าง
แล้วลูกจ้างก็ไม่ใช่ก็เขาคุมราคาไว้หมดนะคุมแรงงานไว้หมดเพราะฉะนั้นปัญหานะครับรายการพลังใจเราบอกได้เลยท่านต้องเตรียมตัวนะครับหนึ่งตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ปัญญาอภยปัญญาจิตตปัญญาสุตตปัญญามยปัญญาอะไรก็แล้วแต่พอจะเอานึกอะไรได้เอาก่อน
ไปเอาของเขาเข้ามา อืม อืม อืม
ต้องรีบเรียนรู้
อืม
ต้องรีบเรียนรู้อย่ามันมัวแต่นั่งสมาธิอย่ามัวแต่มานั่งเข้าวัด
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วสึกออกมาเดี๋ยวก็เจ๊งเจ็บจนนะครับเพราะว่าอะไรไหมในวัดเนี่ยอย่าไปพึ่งเลยบางทีอย่าไปพึ่งเพราะอะไรหลวงพ่อท่านไม่ได้จบ
อืมอืม
MBA
อืม
<coughs> ท่านจบวิชาศาสนา
ครับ
นะครับท่านสอนให้เป็นคนดีพูดดีคิดดี แล้วชอบไปถามหลวงพ่อคะดิฉันจะขายนั่นดีไหมหลวงพ่อจะขายนี่ดีไหมหลวงพ่อบอกกูไม่ได้จบการขายกูไม่ได้จบการตลาดกูไม่ได้จบ Public Relation นะกูไม่ได้จบ
อืม
PR มาในเรื่องการประชาสัมพันธ์เสือกมาถามผิดที่เนี่ยตอนนี้อย่าไปนั่นเลยเพราะอย่าไปยุ่งท่านเลยท่านเอาธรรมะมาอย่างเดียวดีกว่าแล้วรีบมาพัฒนาเพราะว่าถ้าปี47ไอ้57นะลูกนะถ้าไม่พัฒนาบอกได้เลยว่าเราแพ้แน่นอน
อืม อืม
แพ้1,000,000%เลยแล้วจะเกิดยาจกเข็นใจขึ้นเลย ก็คือมีแต่แรงงานอย่างเดียวแล้วแรงงานอย่าลืมว่าเนี่ยอาจารย์ขอวิจารณ์หน่อยเพลินช่วงเปิดศักราชเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเสียท่าอีก
ครับ ฮะ ครับ
น้องทีเชื่อไหมว่าสงกรานต์เนี่ยหลังสงกรานต์คนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเท่าไหร่ แรงงาน10 ล้าน
10 ล้าน
10 ล้านแน่นอน10 ล้านคน
อืม
ท่านผู้ชมลองคิดตามผมดูนะวันนี้รายการพลังใจเปลี่ยนเวอร์ชันมั่งลองให้คิดหลายๆมุมก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะได้มาวิเคราะห์กันพรุ่งนี้ว่า
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเราจะมานั่งสมาธิแก้กรรมหรือว่าจะต้องใช้ปัญญาแก้กรรมกันแน่
อืม อืม
นะครับ น้องทีคิดดูคนต่างชาติต่างภาษาเขมรจีนยวนลาวอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในประเทศไทยตอนนี้10 ล้านคนที่มาขายแรงงาน
อืม
เงินเดือน 6,000 บาท และ 6,000 คูณด้วย10 ล้านเข้าไป
อืม
เป็น 6,000 ล้าน
ครับ
นั่นคือเงินเดือนต่อเดือนนะ แล้วก็ส่งกลับไปบ้านเขาเลย10 เดือนมันก็ไป 60,000 ล้านแล้ว
อืม
20 เดือนก็หมดแล้วเมืองไทยอ่ะ120,000 ล้าน
ครับ
เงินหายไปจากประเทศไทยเลย
อืม
เงินเดือนคนละ 6,000 บาทจ้างคนต่างด้าวเข้าทำงานตอนนี้
อืม
6,000 แล้วมี10
อืม
ล้าน
อืม
6,000 คูณด้วย <laughs> ตรงนี้เข้าไปอีก10 ล้าน
ครับ
ก็ประมาณ 6,000 ล้าน 6,000 ล้าน10 เดือนก็ 60,000 ล้าน
อืม
เงินหายจากประเทศไทยแล้วเขาส่งชายแดนกลับไปเลยโอนกลับไปเลย
อืม
แล้วเงินนี้ก็หายไปเขาเรียก lost money
ครับ
มันไม่ return กลับไม่มี remove กลับเพราะฉะนั้นคนไทยจะเป็นยาจกครับ
มันก็ยัง ฮะมันก็เลยเหมือนกับว่าจะทำให้ คนไทยตกงานกันอยู่อย่างนี้อีก
ตกงานแล้วก็เกลียดงานแล้วเดี๋ยว
เพราะเดี๋ยวนี้แรงงานต่างด้าวก็ต้องยอมรับว่าเข้ามาเยอะพอสมควร
เขาอดทนเพราะฉะนั้นคนไทยนะตอนนี้คนไทยก็มาพึ่งเนี่ยมาพึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยธูปเทียนเงี้ยจุดให้ควันขโมงไปหมดละ
อืม
3 ดอก7 ดอก1 ดอกไหว้ผี2 ดอกไหว้ทีกงแซ3 ดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์4 ดอกไหว้จตุรทิศ5 ดอกเจ้าที่นะครับ6 ดอกก็ทิศทั้ง6อะไรก็ว่า7 ดอกไหว้เทวดา8 ดอกไหว้ทิศทั้ง8 9 ดอกพระพุทธธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย16 ดอกไหว้เทวดา36 ห้องชั้นฟ้าเนี่ยคนไทยก็ต้องอาศัยอย่างเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าตอนนี้จะต้องยิ่งแย่อาจารย์เองกลับปีนี้ไม่นำเสนอมุมนี้เลย
ครับ
จากนี้ไปอาจารย์วิเชียรไม่นำเสนอมุมนี้เหลือแค่โครงการก็คือโครงการบวชจิตและอะไรพลังจิตพิชิตโลก
ครับ
กับพลังจิตพิชิตกรรม2 อันพอจบ2 อันเลย
อืม
โดโดเพียวๆเลยแล้วไม่ย้อมไม่มอมเมาเขาแล้วไม่เอาเดี๋ยวเกิดเนี่ยอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เป็นประเพณีไทย
สืบชะตา
สืบชะตาที่ยังมีมา 2-3 พันปีแล้วแต่สืบชะตารุ่นใหม่
ครับ
ไม่เอาอีกไม่เอาเวอร์ชั่นเดิม
อืม
เอาเวอร์ชั่นใหม่สืบชะตาแล้วต้องสอนให้เขามีความรู้ด้วย
อืม
นะครับสอนศีลสอนสมาธิสอนปัญญาด้วยนะครับ
ครับ
หลังจากปีใหม่เนี่ยผมเองพัฒนาหลายเรื่องนะครับถ้าร่างกายเราไปไหวถ้าไม่ไหวเราก็ยอมตาย นี่ตั้งใจไว้แล้วเปลี่ยนหมดเลยที่อโรคยาก็เปลี่ยนแม่แบบทั้งหมดเลย
ครับ
แมนนวลของอโรคยานั้นลงนะ
ฮะ
เปลี่ยนทิ้งหมดเลย
อืม
ไม่เอาคนไม่ดีไล่ออกเลย
อืม
คนไม่มีคุณภาพไล่ออกเลย
อืม
นี่สั่งปิดเลยเนี่ยที่อโรคยาสั่งปิดอยู่ตอนนี้ เอาจริงๆไม่ปิดตอน
อีกแล้ว
4 ทุ่มไง
ครับ
มันกลางคืนไม่มีใครไปใครมาแล้ว
<laughs> อ้าวนะฮะคุณผู้ชมครับก็
อ่ะ นอกเรื่องไว้หน่อยนะลูกนะ
ได้วิเคราะห์กันไปนะครับถึงสภาวะการที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งสภาพภูมิอากาศตอนนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์เน้นย้ำฝากเลยในเรื่องของอากาศอาหารการกินเชื้อโรคต่างๆที่จะปะปนมา
เป็น อากาศเชื้อโรค แล้วก็พฤติกรรมของจิตมนุษย์ที่กำลังจะโหดร้ายกักขละหยาบคายก้าวร้าวรุนแรง
ครับ อืม อืม อืม
แล้วฆ่าคนโดยไร้เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ เห็นแก่ตัว
ครับ
จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลมากเลยจากวันนี้มันเป็นดาวกาลโยคคือบอกไม่ถูกเลยดาวดวงนี้
อืม ฮะ
อาจารย์ว่ามันเป็นมฤตยูมากกว่า
ครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับยังไงในช่วงหน้าโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับที่
นะครับ
02 554 1774-5 หยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมากดโทรศัพท์ได้ในตอนนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมารับสายกันครับ
วิทยาทานคืออะไร
ด้วยพลังใจ
สนับสนุนโดย Herb Plus สำหรับผู้สูงวัยและน้องใหม่ล่าสุดชนะ Plus สำหรับฟื้นฟูแบบเร่งด่วน